สวัสดีค่ะวันนี้ทำแขนนะคะจีบหัวแขนต่อย้วย2ชั้นนะคะ แม่แบบแขนช่างก๊อปออกมาจาก EP ที่169นะคะเป็นไซส์ L เป็นแนวแขน3ส่วนนะคะเราพับเส้นกลางแขนเลยค่ะ แขนยาวจากหัวแขนลงมานะคะ40เซน จากจุดนี้นะคะ40เซน ได้แล้วตีตรงๆเลยค่ะ เราจะต่อขึ้นมานะคะ ต่อเหนือข้อศอกเนี่ยประมาณ 29-30 ข้อศอกจะอยู่ประมาณนี้นะคะเราจะต่อเหนือข้อศอก ประมาณ16เซน จากจุดนี้นะคะ16เซน16เซน ตีมาเลยค่ะ ถ้ารอบเนี้ยถ้าเพื่อนๆเอาแบบพอดีนะคะวัดรอบบวก5เซนหาร2แต่อันนี้เราทำเป็นแนวงานขายนะคะ จากเส้นข้างที่เราตีตรงๆเนี่ยเราวัดเข้ามา2เซน จากจุดนี้นะคะ2เซน ตีตรงลงมาเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ได้ในจุดนี้เราแยก จีบก่อนค่ะ ลงประมาณ2เซน เราจะแยกจีบหัวแขนนะคะ ตัดมาเลยค่ะ แขนของช่างเนี่ยรอบหน้ารอบหลังเนี่ย จะพอดีกับวงแขนตัวเสื้อนะคะ ตอนนี้เราจะหาจีบแบบน่ารักน่ารัก ก็ประมาณ2เซนครึ่ง จีบละ2เซนครึ่ง ข้างละ2จีบเป็น5เซน แต่วันนี้จะทำแบบมียกหัวแขนนะคะ เราก็แยกไม่ถึง5เซนค่ะเพราะว่าจะมียกนะคะ 5 เซนแล้วก็ลดไปนิดนึง เหลือประมาณ3เซน เราจะแยกอยู่ประมาณ3เซนนะคะ ถ้าเราไม่ยกหัวแขนเนี่ยเราก็แยก5เซนได้เลยนะคะข้างละ5เซน ก็แบ่งเป็น2เซนครึ่งนะคะ2จีบเขาออกมาก็จะพอดี แต่นี่ช่างจะมียกนะคะ ให้เขาตั้งนิดนึง เราก็จาก5เซนเราก็ลดไปนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะมียกหัวแขน ก็เหลือ3เซน3เซนสองข้างประมาณ6เซน หาแบบนี้ออกมาก็จะพอดีนะคะเพราะว่าหัวแขนจีบเนี่ยไม่มีการกระตุกรูดนะคะ จุดนี้เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ6เซนแบ่งครึ่งก็คือ3เซน ตีเป็นเส้นกลางขึ้นมาค่ะ เนี่ยข้างเนี้ย3เซน3เซนเท่ากับ6เซนนะคะ เราจะยกแขนขึ้น3เซน ยกเพื่อให้เขาตั้งนิดนึง ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ก๊อปเป็นสร้างนะเขาก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมเราก็ใช้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะแต่นี่ก๊อปก็คือ9เซน จากจุดนี้9เซน9เซนนะเราจะยกจุดเนี้ยจุดเนี้ย ช่วงนี้ก็ให้เขานอน ให้เขาตั้ง ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตั้งก็คือเส้นนี้ได้เลยนะให้เขากลมกลืน เราวัดออกมา2เซน จีบ2เซนครึ่ง ความห่างนะ2เซน จีบ2เซนครึ่ง ความลึกของจีบ4เซน ตีมาเลยค่ะ4เซน ตีมาเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ2เซน2เซนครึ่งจีบนะคะ ห่าง2เซน จีบ2เซนครึ่ง ตอนนี้เราดูในส่วนเนี้ย2เซนครึ่ง เราก็มาค่ะ2เซนครึ่งคือ ช่องเนี้ยกับช่องเนี้ยเขาเท่าๆกัน ความลึก4เซน เราดูช่องนี้นะคะ2 เซนครึ่ง เราก็มาวัดตรงนี้ค่ะ2 เซนครึ่งเนี่ย ความลึก4 เซน ตีมาค่ะ ได้แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ ตรงจีบนี่เราเผื่อไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องแต่ง ส่วนตรงนี้ถ้าเขาหักๆแล้วก็ให้เขากลมกลืนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็ควงแขนนะคะหน้าหลัง ว่าเขาเข้าพอดีไหม เราวัดได้เลยนะคะ วงแขนไซส์ L เนี่ย หน้าหลังประมาณ 24 ครึ่งถึง 25 แล้วก็วัดดูค่ะ อันนี้ได้ 24 ครึ่งชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าได้ 25 ก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแขนจีบเนี่ยเวลาเราจับแขนอย่างเงี้ยเสร็จเราก็จะเดินได้ทิ้งมา1เส้น แล้วก็จับเข้าได้เลยนะคะ อันนี้ได้แล้วเราก็แต่ง ตัดหัวแขนให้เขาเป็นเส้นแบบตรงๆ ด้านหน้านี้ก็ให้เขาตรงลงมาเลย เน้นด้านหน้านะคะคือให้เขาเป็นเส้นแบบตรง ไม่ให้เขาแบบโค้งคือตัดตรง แขนด้านบนเรียบร้อยนะคะเรามาดูแยก อันนี้เราตัดออกเลยค่ะ เราจะแยกชิ้นล่างก่อนนะคะ ชิ้นบนเนี่ยเขาจะบานกว่า ชิ้นล่างเนี่ยทิ้งไปเลยค่ะเราใช้แยกชิ้นเดียว แล้วก็ขีดมาประมาณ 1 2 3 4 ช่อง อันนี้เราทบกระดาษมาเลยนะคะใช้ทบ ตัดมาเลยค่ะ 1 2 3 4เราจะแยกประมาณ ข้างล่างเขาจะไม่บานเท่ากับข้างบนนะคะ 3 เซน3 เซน เดี๋ยวช่างถอยมานิดหนึ่ง3 เซน3 เซนนะคะช่องละ3 เซน3 เซน อันนี้ถ้าเพื่อนๆได้แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ แต่อันนี้ช่างจะเอาไว้ดูแนว เพื่อนๆจะได้มองเห็นแบบ ชัดๆนะคะ ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้คือ ชิ้นล่างชิ้นใหญ่ ส่วนของชิ้นบน ชิ้นบนเขาจะแยกมากกว่านี้อีกนิดนึง เราก็ก๊อปออกมาค่ะ ชิ้นบนประมาณ จากจุดนี้นะคะ9เซน9เซนค่ะตลอดแนว อันนี้คือชิ้นบนนะคะ ถ้าเราเอาแบบใช้ด้วยกันเลยเนี่ยชิ้นบนเขาจะ ไม่ย้วยแต่ตามแบบเนี่ยชิ้นบนเขาจะมากกว่า เราใช้กิ้งออกมาค่ะ ไม่ต้องทบนะคะกิ้งแผ่นเดียว เราจะแยกให้เขาบานมากกว่าชิ้นล่างนิดนึง อันนี้เราทบกระดาษนะคะ เราจะแยกอีก1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง เราจะแยกช่องละ ครึ่งเซน ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วค่ะ อันนี้คือครึ่งนิ้ว ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เราแต่งตรงนี้นิดนึง เส้นกลางกับเส้นกลาง เขาจะมีคลื่นขึ้นมานิดนึง มากกว่าข้างล่าง อันนี้วิธีวางผ้าเส้นกลางเนี่ย จะเป็นแนวเฉลียงหรือแนวตรงก็ได้นะคะ เพราะตรงเนี้ยเขาก็จะตกเฉลียง แล้วก็เข้าข้างชิ้นใครชิ้นมันก่อนนะคะ เนี่ยชิ้นเล็กก็เข้าข้างไปแล้วก็เย็บริม ชิ้นล่างก็เข้าข้างไป แล้วก็เย็บริม แล้วค่อยเอามาสวมกันนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นวงกลม เขาจะเป็นวงกลม แต่ถ้างานขายเนี่ยเขาจะวางซ้อนเลย แล้วก็จะเย็บตะเข็บ แต่ถ้างานหน้าร้านเนี่ยเขาจะเข้าเป็นแบบเป็นวงกลม แขนก็วางไปธรรมดานะคะ ตามหน้าผ้าเส้นกลาง แล้วก็เข้าเป็นวงกลมก่อน แล้วก็ค่อยมาเข้าเป็นวงกลมนะคะ ก็จะประมาณนี้แขน แบบเขาก็น่ารักดีนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ